สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ที ที บี เปิดตัว สิบ สาขารูปแบบใหม่ ไม่มีกระดาษ ไม่รับเงินสด ที ที บี นะครับต้องการสนับสนุนให้ลูกค้าคุ้นเคยกับการทำธุรกรรมบนโมบายแบงกิ้งได้ด้วยตนเอง โดยการทดลองเปิดสาขารูปแบบใหม่นะครับที่ไม่มีกระดาษ ไม่รับเงินสด เช่นการจ่ายบิลต่างๆของลูกค้านะครับ สามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย หากเริ่มคุ้นเคยเมื่อไหร่นะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องมาที่สาขา แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการเปิดบัญชีที่สาขารูปแบบใหม่ การให้บริการเจ้าหน้าที่นะครับจะช่วยเปิดบัญชีออนไลน์ให้ แต่จะให้ลูกค้านะครับลอง Active บัญชีในแอปด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับ สาขารูปแบบใหม่ยังเป็นสาขาต้นแบบเท่านั้น โดยจะเปิดในกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ สิบ สาขา เพื่อปรับพฤติกรรมบางธุรกรรมที่ลูกค้าสามารถทำผ่านมือถือและตู้ เอ ที เอ็ม ได้เอง รวบสาวหลอกลงทุนเทรดหุ้น เหยื่อสูญเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ตำรวจสอบสวนกลาง เข้ารวบสาวหลอกลงทุนเทรดหุ้น หลังมีผู้เสียหายนับ หนึ่งร้อย ราย ที่สูญเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเข้าแจ้งความ โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้จับกุมนางสาวเวทิกา อายุ สามสิบ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิด ฐานร่วมกันกู้เงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยจับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เกาหลีใต้แก้ข่าว ไม่เคยขึ้นบัญชีดำคนไทยจากภาคอีสาน จากกรณีที่มีข่าวออกมาว่า สี่ จังหวัดทางภาคอีสาน ได้ถูกเกาหลีใต้ขึ้นบัญชีดำ จากเหตุลักลอบเข้าประเทศ ล่าสุดนะครับ ทางด้านสถานทูตเกาหลีใต้ ได้ออกมาแก้ข่าวแล้ว โดยได้บอกว่าข่าวนั้นไม่เป็นความจริง และไม่เคยขึ้นบัญชีดำคนไทย จากภูมิลำเนาดังกล่าวอีกด้วย จึงขอความร่วมมือให้ทุกคนระมัดระวังการรับข่าวสารเท็จ เพื่อไม่ให้ความเสียหายใดๆเกิดขึ้น ผู้ปกครองกดไลค์ หัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม โชว์สอนเด็กล้างจมูก เรียกได้ว่าเป็นให้ทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับสองหนุ่มวง Paper Planes หัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม โดยล่าสุดสองหนุ่มนะครับได้ออกมาล้างจมูกด้วยน้ำเกลือโชว์ โดยระบุข้อความว่านะครับ ว่าไงวัยรุ่น มาล้างจมูกกัน ทรงอย่างแบด ล้างจมูกอย่างบ่อย บอกเลยว่าถูกใจบรรดาพ่อพ่อแม่แม่เป็นอย่างมาก เนื่องจากเด็กๆที่บ้านนะครับ หันมาล้างจมูกกันเองอย่างง่ายดาย เรียกได้ว่าแทบจะจับสลิงเอง ไม่งอผู้ปกครองกันเลยทีเดียว
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
โจรปล้นเฮลิคอปเตอร์ สี่ ลำ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ในสนามบินซาคราเมนโตแอร์พอร์ต ในวันพุธที่ผ่านมาช่วงเวลาตีสี่ถึงหกโมงเช้าได้มีโจรบุกเข้าไปเพื่อจะขโมยเฮลิคอปเตอร์ โดยหลังจากพยายามสตาร์ทเฮลิคอปเตอร์ไปถึง สี่ ลำ โจรคนนี้นะครับก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้ หนึ่ง ลำ คือเฮลิคอปเตอร์เบล สี่สองเก้า โดยหลังจากขึ้นเครื่องบินได้ไม่นานนะครับ ก็ได้เกิดเสียการทรงตัว จนทำให้เครื่องตกลงและเกิดเสียหาย ส่วนโจรนะครับก็ได้หลบหนีไปได้ ในเบื้องต้นนะครับไม่มีรายงานการบาดเจ็บและการจับกุม ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจและ เอฟ บี ไอ กำลังเร่งตามหาคนร้าย นกหน้าโหดที่ทำเสียงคล้ายปืนกล นกกระสาปากพั่ว นกหน้าโหดที่มีขนาดตัวใหญ่ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกา โดยเจ้านกชนิดนี้นะครับ มีน้ำหนักประมาณ สี่ถึงเจ็ด กิโลกรัม และสูงได้ถึงประมาณ หนึ่ง เมตร ถึง หนึ่งเมตรห้าสิบ โดยหากกางปีกออกมานะครับ อาจจะยาวได้ถึง สองเมตรห้าสิบ เลยทีเดียว และเจ้านกตัวนี้นะครับ ยังสามารถกินได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ปลาไปยันงู เต่า หรือลูกจระเข้ตัวเล็กๆ แถมเสียงเวลาพวกมันกระพือที่ปากและคอนะครับ ยังคล้ายกับเสียงปืนกลอีกต่างหาก โดยปัจจุบันนะครับ พวกมันถือเป็นสัตว์หายากที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งคาดว่าในปัจจุบันมีนกกระสาปากพั่วที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติเหลือเพียง สามพันสามร้อย ตัว ถึง ห้าพันสามร้อย ตัวในโลกเท่านั้น ญี่ปุ่นเริ่มแล้วถอดแมสได้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ เริ่มผ่อนคลายการบังคับสวมแมสตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา แต่ยังคงแนะนำให้ประชาชนนะครับ สวมแมสในบางพื้นที่ เช่น โรงพยาบาล หรือระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปยังผู้สูงอายุ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะติดโรคได้ง่าย และองค์กรต่างๆนะครับ สามารถกำหนดนโยบายเรื่องการสวมแมสได้เอง ส่วนระดับความรุนแรงของการแพร่ระบาดในตอนนี้ ถูกกำหนดไว้ในระดับที่สอง และมีแผนจะลดระดับลงไปเป็นระดับที่ห้า ซึ่งเป็นระดับต่ำสุด ที่เทียบเท่ากับไข้หวัดตามฤดูกาล ในวันที่ แปด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ซาอุดิอาระเบีย ฟันกำไรในปี หกห้า ทะลุ ห้าจุดหก ล้านล้านบาท สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน อารามโก บริษัทผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เป็นอันดับที่หนึ่งของซาอุดิอาระเบีย และอันดับที่สองของโลก ได้เปิดเผยรายงานผลกำไรสุทธิประจำปีเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งจุดหก แสนล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทย ห้าจุดหก ล้านล้านบาท ในปี หกห้า ซึ่งเพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ส่วนราคาน้ำมันดิบและปริมาณการขายที่สูงขึ้นนั้น ก็มาจากการลุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบของรัสเซีย ทำให้อารามโกกลายเป็นบริษัทพลังงานที่มีรายงานผลกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ชาวจีนแห่ร่วมเทศกาลไทยในปักกิ่ง งานเทศกาลไทยประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงปักกิ่งกำลังได้รับความสนใจจากชาวจีนเป็นจำนวนมาก ทั้งอาหารไทยและขนมไทย โดยเฉพาะในสวนมะพร้าวอ่อนที่นำเข้าจากไทยเรา ในด้านของผู้เข้าชมนะครับ สามารถแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ เดินถ่ายภาพภายในงานได้ ซึ่งทำให้เหมือนกับเดินอยู่ในตลาดเมืองไทย และงานเทศกาลไทยประจำปีนี้นะครับ ยังเป็นหนึ่งในกิจกรรมทางวัฒนธรรมไทย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปักกิ่ง ฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ที่เมืองอูฟาประเทศตุรกี ได้เกิดเหตุฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมง จนทำให้น้ำในแม่น้ำล้นตลิ่ง และทะลักเข้าท่วมถนนกับบ้านเรือนประชาชน และกระแสน้ำที่รุนแรงยังได้กวาดเอารถไปกับกระแสน้ำอีกหลายสิบคันอีกด้วย ส่วนประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติแผ่นดินไหว ที่พักอาศัยอยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ เนื่องจากมีน้ำท่วมใหญ่ทำให้กระแสน้ำนะครับได้ซัดเอาตู้คอนเทนเนอร์จมหายไป โดยในเบื้องต้นนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม ศพ สูญหายนับสิบราย และนี่ถือว่าเป็นสถิติฝนตกหนักที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand